สามอาหารต้องห้ามที่ทำให้ไขมันในเลือดสูง ใครที่ไม่อยากไขมันในเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูง แนะนำให้หลีกเลี่ยงสามอาหารประเภทนี้นะครับ อาหารประเภทที่หนึ่งนั่นคือเนื้อสัตว์ติดมัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัวติดมัน หรือน้ำมันหมูต่างๆ ก็เช่นกันนะครับ หากทานในปริมาณที่มาก รับรองไขมันในเลือดของพี่วิ่งสูงปื๊ดแน่นอน ต่อมาอาหารชนิดที่สอง นั่นคือเนยเทียม มาการีน ครีมเทียม หรือพวกเบเกอรี่ขนมอบต่างๆ หากพี่ทานเข้าไปในปริมาณมากๆ ก็จะทำให้ แอล ดี แอล หรือไขมันเลวของพี่สูงขึ้นนะครับ และตรงนี้ครับสำคัญมาก เพราะจะเสี่ยงให้พี่เป็นโรคหัวใจด้วยนะครับ อันดับที่สาม นั่นคือน้ำหวาน ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม ชาเขียว ชาดำเย็น หรืออะไรก็ต่างๆนะครับ ที่มีรสชาติที่หวาน หรือใส่น้ำตาลในปริมาณที่เยอะมากๆ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าพี่ทานน้ำหวานในปริมาณที่มาก จะทำให้ไขมันในเลือดของพี่สูงมากขึ้น น้องขอแนะนำให้พี่ลองหลีกเลี่ยงสามอาหารประเภทนี้ดูนะครับ รับรองนะครับ ไขมันของพี่จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ